ป๊าดดอกนี่ พี่อีกดอกหนึ่ง ดอกบักใหญ่ ขาบักใหญ่ใส่ดมมึงใดเกาะ โอ้ โอ้
Er det dem, du mente?
ครับผม ต้นละกับบวยอีกกระถางหนึ่งพุ่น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 ไหมพุ่นไหมครับผม นั่นล่ะ อืม
Hvad for
ผักอีตู้ให้แม่น้ำพุ่นแม่ลูกไหมอีกกระถางใกล้ๆกันพุ่นแม่ กระถางละกระบวยครับผม
Der. Er det pakket du?
ผักอีตู้ครับ ผักอี ตู้
Og hvad er det?
อันกับผักอีตู้คือกันผักอีตู้ฝรั่งใบใหญ่ขนาด <laughs> เป็นสิ
Her.
จ้ะเอาหดเลยลูกหดเลยครับจ้าหดเลยครับ
Der.
อืม แล้วก็ต้นบักพริกน้องหดต้นบักพริกมาน้ำป้าดพี่น้องจ้าเบิ้ง พุ่นสะอ่อนว่าจ้ะพุ่น ย้อยยำยาง อืม เอาลงตำๆล่ะลูกครับเอาลงตำๆ อืม
Er det pakket også?
บ่แมนอันนั้น ผัก
Er det pakket?
ครับบักพริกอ่าน้องหดเลยหดเลยจ้า ครับ หดข้นมันผุนแม่ลูก หดข้นมันผุนแม่ครับ พุ่นไปต้นบักเขือพุ่น ใส่น้องไปหดต้นบักเขือพุ่น
Hvor bakket?
พุ่นบักเขือ <laughs> เออนั่นล่ะเออย่างเข้าไปใกล้ๆเนี่ยไหมล่ะโอ้ย <laughs> เอาหดอีก ใส่อีก เออ สองต้นกับสองกระป๋อยบ่ลูก มาให้แม่เฮ็ดบาดนี้
Hvad skal du?
มาให้แม่เฮ็ด Så skal mor tage over nu.
Skal du overfylde den igen?
Nej, jeg skal, jeg skal tage over nu.
พี่น้องจ้าอยู่มาแว่ป้ามหัศจรรย์หลังเลิกงาน พุ่น ป้าดดอกนี่ พี่อีกดอกหนึ่ง ดอกบักใหญ่ ขาบักใหญ่ ขาอวบขาอ้วนพี่อีกดอกหนึ่ง อยู่ใต้พี่ เบิ่งจ้า อืม เบิ่งดู ป้าดคันจงไว้กะนี่แหละจ้ะก็สิเป็นจังซี่ เสียดาย ไปเอาไปตื้มกันจ้าย่างมานำทางวังหันเด้อจ้ะพี่น้องจ้ากะได้แล้วจะสองดอกเป็นเห็ดเผิ่งหวานเนาะจ้ะแต่ว่ากะ บ่ได้มีหลายจ้ะพี่น้องจ้ะปลาปลายไปไปพี่น้องจ้ะซองน้ำกันมาลุ้นน้ำกันจ้ะมื้อนี้ ว่าอยู่สิได้หลายปานใดเนาะว่าสิได้เห็ดพอแกงบ่ ไปจ้า พาพี่น้องมาแวะป่าอีกแล้วจ้ะนี่ อีกป่าหนึ่งที่ขาใหญ่ๆเนาะพี่น้องจ๋าฟังทั้งนี้ที่มากับน้อง Dexter พี่อยู่พี่ก็มีจ้ะ นี่ ใส่ละนี่ อืมปาดเบิ่งขาพี่น้องจ๋าพุ่น พี่อยู่พี่ พี่ อู้พี่อู้พี่โอ้มันถือกิน นี่เอาขาเอาขามันอีกดอกหนึงอยู่หมองนี้ใกล้ๆกัน ปาด ส่องไปเรื่อยๆจ้ะบรรยากาศยามมื้อแลงจ้ะพี่น้องจ๋าห้าโมงแลงจ้ะมามาหาเห็ดนำกันเด้อพี่น้องจ๋าเบิ่งปลาเป็นตะมีเป็นตะมีเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าแต่ว่าใส่ละเห็ด <laughs> แห้ง พี่ นี่พี่ พุ่นน่ะ มืดคัก ไปพี่น้องจ๋าพ่อท่อจ้ะมาหานำกัน มาหาซอง หลังเลิกงานอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋านี่ อืมเพิ่นถือกินจ้ะพี่ พี่ดอกไงป้าดดอกนี่ <laughs> เดือแต่ขาพี่น้องจ้าเบิ้ง พูน่า อุ้ยเสียงยุงอุ้ยมีแต่อันตุ่ม น้อยๆเฮ็ดเดือตุ่มน้อยๆแต่ว่าถากมีแต่ตัวใหญ่ๆอ้วนๆนี่ปลานี่ ปุงตาเฮ็ดกับใหญ่คือกันจ้ะขามันเด้อขา มือนี้คือมืดคักเธออิวระเบิ้งยังบ่เห็น <laughs> อันที่เห็นก็ได้ เอา มีแต่ขา กินบ่
Yeah.
ครับตัว
ครับ
หมามาเอา หวยมันสิพัง บ่เฮ็ดน้องบ่เฮ็ดมันสิพังเอ๊ะ ก็ฉันแม่บ่ให้เล่นเราได้ มาเอานี่เร็วๆเดี๋ยวแม่ปิดให้นี่เร็วๆ
หำหำหำ หำหำหำ หำหำอามามามา
เอาลูกอ่ะ ขอบคุณครับเราไป
ขอบคุณครับ
อืมเอาเม็ดออกน้ำเด้ย
อืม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 
อืมแซ่บบ่
อืมอืม อืม
อืม
อืมอืม
แซ่บหลายเดี๋ยวแม่เก็บให้น้องจ้านี่ พ่อได้ใส่ข้าวห่อ เอาใส่ข้าวห่อให้เพิ่น อันนี้กำลังช่ำๆนี่พี่น้องจ้าซิมเดี๋ยวสิซิมให้เบิ่ง
อืม
อืมโอ้ยบางพอนี่ ได้ล่ะ อืม มึงช่อนี้จ้ะ อืม เพิ่นถือฝนแล้วเพิ่นแตกมึง อืมจะได้
อืม
เบิ่งจ้ะ
อืม
อืมช่ำจ้ะพี่น้องจ้ะ เอาอีกบ่เนี้ย
ครับผมครับผม
โอ
ครับผ้มครับ
ยจะเป็นเจ้าทะลึ่งเนาะ
ผมครับผม
เอา เอานี่เอา
ครับผม
เธอ
ครับผมครับผม
Værsgo, skat.
Skal jeg vaske den nu?
Nej, værsgo.
Tak, mor.
วางไหนภาษาไทย ขอบคุณครับไผ่
ขอบคุณครับแม่
จ้า โอ้ยจะมันแม่แห้ง <laughs> ปาดเบิ่งช่อนี้จ้ะ มีบ่หลายแต่ว่ากะ มีให้ได้แซ่บอยู่จ้ะ <laughs> น้องเอาอีกบ่ลูก เอาอีกบ่เนี้ย เด้อครับ เอาอีกบ่เนี้ยบ่แล้ว ก็สั่งคอยกินเด้อสวัสดีจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้อิวพาพี่น้องเด้อจ้ามาเบิ่งผลผลิตหมักแร่ดิดอิวจ้ะพี่น้องจ้าเบิ่งนี่ กำลังได้ผลผลิตมองนี้เป็นอันแร่ดิดสองแถวแต่เดี๋ยวอิวสิพาพี่น้องมาเบิ่งนี่มาแล้วเครื่องตัดหญ้า เครื่องกวน <laughs> อัน น้องมาซอยแม่เบิ่งหมักแร่ดิดในเร็วอันใดมันใส่ได้เร็วๆ Ui, skat, kan du ikke lige hente noget, der kan, jeg kan fjerne dræbersnegler med? นี่
Jo, du.
Ja. มาจ้ะพี่น้องจ้ะมาเบิ่งผลผลิตนำกันว่าอันใด <laughs> อันใดกินได้ โอ้ยเบิ่งอันนี้
เนี่ย
นี่ อืมโอ้นี่ก็น้อยหน่อย
นี่
น้อยก็เอา เพราะว่า ใหญ่และกะ ใส่บ่ได้จ้ะ นี่ เอานี่ออก โอ้ย
ขอรอแค่แหละ
นี่อันนึง จะมันขอรอแค่แลแห้ง <laughs> โอ้ย นี่ นี่หัวหนึ่งจ้ะ ไอ้ปลูกที่โพดบอกเฮ้ยหรือจังไดอืม เพิ่นเลยบ่เป็นหัวให้ โอ้ย นี่เด้โอ้ยไอ้สแกนสแกนน้องครับบ่เฮ็ดลูก พี่หัว พี่หัว พี่อืม อืม อืม จ้ะ ได้อยู่ อืม อันนี้เป็นผักกาดเขียวน้อยจ้ะพี่น้องจ้ะนี่เดี๋ยวให้ทับเพิ่นใหญ่อีกจักน้อยสิเอาไปคั่นส้มเนาะ สีด้านได้คั่นส้มบนนู้นนี่หรือสิกินก่อน งามจ้ะ อันนี้เป็นผัก ผักร่วมจ้ะพี่น้องจ้ะเป็นปลาผักร่วม อยู่กับเที่ยวมาเด็ดเอาไปใส่อัน ไปใส่ห่อเข่าเนาะจ้ะ นี่ เพิ่นกำลังงามจ้ะพี่น้องจ้ะ แปลงนี่น่าจะปล่อยบ่ต้องอันใส่เหล็กก็ได้เนาะแมวคือสิบ่มาคุยดอกว่ะ
Skærke.
อืม
Så trykker jeg på knap.
อืม
Drejer man,
สิเฮ็ดหยังบัดนี้
drejer man sådan der,
อืม
så kukker man
อืม
på en T,
เฮ็ดหยังเนาะ
og så trykker man T, så tager man tryk,
อืม
så en blad, og den sådan.
อืม แม่สิไปเก็บผักอีตูได้บัดนี้
Og så en, en
น้อง
S, kast.
น้องครับ แม่สิไปเก็บผักอีตูเหรอเด้
Nå. Så.
ไปเก็บน้ำบ่ผักอีตู
Ja.
ไป ไป ใส่ต้นใดน้องว่าผักอีตูเอามาเบิ่งดู
Pas du.
เออผักอีตูมาเบิ่งดูอันใด
Der.
วายบักเขือตัวนั้น ใส่น้องว่าอันใดบางหัน พุ่นพุ่มบักเขือ แม่นถูกต้องแล้วจ้าผักอีตู นี่เดี๋ยวแม่สิบอกน้องเก็บมึง ใดเดี๋ยว
Den her bladene.
ครับ
Er det bladene?
นี่ ครับ เดี๋ยว
Skal jeg tage den?
เดี๋ยวแม่สิบอกน้องสิเก็บมึงใดนี่น้องเอาแต่ยอดมันสิลูกเอาแต่ยอดมันแบบนี้ นี่ นี่ เอาดมเบิ้ง หอมปะ
Tak.
หอม อ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยมันแหงบ่หลายน้อง นี่เด็ดจังสิเด็ดจังเอาถือให้แม่ก็ได้เอาแม่เด็ดเองเอาถือให้แม่เนาะโอเคนะครับถือให้แม่เนาะเดี๋ยวแม่เด็ดเด้อ เออดมเอาดมโอ้ยหอมหอมหอม โยโอ้ย
Ej.
ปาด
Ej.
ปาดใส่ดมมึงใดก่อ
Mm.
โอ้โอ้
Mm.
โอ้ย คน
D, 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 G, A, I, I.
อัน เสี่ยวผักอีตูไปอู ไปอูใส่อันกับอัน
O, O,
น้องอย่าเห็ดครับ
O.
เสี่ยวผักอีตูไปอูใส่อันเธออย่าเห็ดลูก
U,
ใส่เห็ด ที่เก็บสะสมมา
U, O, O,
อืม
O,
คนหน่วยก่อนกวนเดี๋ยวนี้พี่น้อง
O. Mm, mm,
เธอเป็นหยังเกาะ
mm,
นี่
mm,
เก็บเอามองใดดอกมันออก
wow, wow, wow.
เอาไปใส่กระต้าให้แม่ไป กระจาดไป เอานี่เอานี่ไปน้ำเร็วน้องครับ
Jeg kommer lige om lidt.
น้อง เออ ก็บ่ได้ภูมิใหญ่ด้วยจ้ะก็เลยทนุถนอมนิดนึง เอาจ้ะ เออ เอาไปใส่อันกระจาดให้แม่เด้อ
Skal der flere?
บ่พอแล้วเฮาสิเอาผักนอกบ่ผักนอกเก็บไปเทื่อ ก่อน
Hvad skal vi nu have?
อืม ปักพริกสดเอาบ่นอเอาปักพริกสดจักจักหมากสองหมาก นี่กินผู้เดียวบ่มีไผกินนำใส่น้องไปหาปักพริกสดอันสีอันสีส้มให้แม่ดูไปหาเบิ่งดูมีบ่ไปเบิ่งดูอยู่ต้นมันมีบ่พี่ต้นพี่มีน้องพี่ ไปเบิ่งดูสีส้มเด้อตาย <laughs> ใส่เบิ่งดูสีส้มมีบ่หาดูใส่
Ja!
เออ อันใดเออได้ไหมเก็บให้ได้ไหมเก็บให้มันสีแสบมือโอ้นี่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 เอาสีส้มเอาให้มันแดงว่าท่านเขากินไปเลยปีนี้เนี่ยอุ้ยนี่เด้อีกสมหนึ่ง พอแล้ว นี่ เอานี่นี่นี่เอาไปเฮ็ดลูกโดด
Hvor mange fik du?
สามเอาอีกแน่อืม สี่เอาน้องถือได้อยู่เอาถือได้อยู่ขันบเด็ดเอาถือดู
Må jeg se? Men bliver så stærk.
บ่บ่เผ็ด
Er det,
เอาดู
er det ikke pæt?
บ่เผ็ดจ้ะบ่เผ็ดจ้ะเอาถือโอ้ถืออ่ะ
Og, og heller ikke de orange.
บ่คันน้องบ่ไปบี้มันมันก็บ่เผ็ด
Hvor pæt er de så?
Altså den er rigtig pæt หมาเผ็ดเผ็ดแห้งแห้งแต่ว่าคันน้องบ่ไปไปบี้มัน Hvis du ikke knækker den, så er den ikke pæt. Pas på. โอ้ยจะแม่นพวกกระบวน
Hvis jeg knækker den, så er det fedt.
จ้าเผ็ดแล้วเนาะบักพริกคักๆจ้า
Ja.
<laughs> จ้า <laughs> ใส่น้องยกกระจาดมาให้แม่เบิ่งดู อืมใส่เบิ่งโอ้ย เอานี่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่เอาก่อนอืมใส่ยกกระจาดมาให้แม่เบิ่งไหมใส่ยกมาไหมให้แม่เบิ่งหนูยกกระจาดมาเบิ่ง Alt sammen, skat. Hele kurven. Hele kurven. นี่เปิดพ่อละไปน้องว่าไอ้ดินอกนูจ้ะไป
Synes jeg.
ไปถือไปขึ้นเฮือนไป เอาไปอ่ะ
Mm.
โอ้ยจักบ่หูจักภาษาหรือว่า หรือว่าทำเป็นบ่ได้ยิน โอ้นอนอนออันนี้เป็นผักสลัดอีกแปลงหนึ่งจ้ะพี่น้องจ้าที่อันทนุถนอมไว้คือกัน อืมนี่ เปิดผ้ากั้งก่อน นี่มาเก็บเอาอันใบสลัดนำจ้ะพี่น้องจ้ะอย่างละนิดอย่างละหน่อยจ้ะสวนบ่ได้ใหญ่เนาะอยู่กะปลูกแนวที่กินอืมนี่จ้ะแล้วก็เอาสลัดนี่ไปนำแม่นหยังเนาะผู้บ่าวนี่เนาะอืม จ้ะ ได้กำนึง อันนี้เป็นเห็ดที่เก็บสะสมเทละนิดเทละน้อยจ้ะ โอ้ย สามเถื่อ <laughs> อืมคุณนะขาอันนี้อัน เศร้าเศร้าน้ำไว้ก่อน อืม นัวคือเก่า มาจ้ะพี่น้องจ้าพาน้องอันพาพาน้องพาพี่น้องนะจ้ามาซิม นี่ แกงเห็ด จักว่าแกงหรือว่า อูหรือว่าออมน้ำขลุกขลิกจ้ะพี่น้องจ้านี่ พี่น้องจ๋ามาซิมนำกันหอม หอมผักอีตู อันแกงเห็ดนี่คันได้ผักอีตูนี่คักจ้ะ อืมอืม อืม อยู่ดูว่าสิแซ่บแต่ว่าแต่อัน เห็ดอ่า อย่างอ่ะอยู่ดูว่าสิแซ่บแต่แต่แต่เห็ดอัน เห็ดเผิงเนาะจ้ะเห็ดอันนี้ก็แซ่บจ้ะพี่น้องจ้ะเห็ดอ่ามันปู อันรสชาติบ่ต่างเอ่อบ่ต่างกันปานใดแต่ว่าอีว่า โอเค <laughs> จริงใจอีว่าเห็ดอัน เห็ดเผิงแซ่บกว่า อันเห็ดอันคันเอามาแกงแบบนี้เนาะจ้ะ อืม อืม อืมพี่น้องจ๋า เห็ดมันปู แกงใส่อัน บักขาม อืม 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 แซ่บจ้ะแต่ว่าอยู่ว่าบ่สู้อัน บ่สู้เห็ดเผิงแล้วจ้ะแต่ว่าถามว่าแซ่บบ่แซ่บ อืม อืม ลูกโดด เผ็ด อืมค่ะ อืม อืม แซ่บจ้ะพี่น้องจ้าคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่เทิงพาพี่น้องไปเบิ่งสวนแล้วก็พาพี่น้อง ไปเขาป่านำกันอิวพาอันน้อง Dexter ไป คือเก่ามื้อนี้แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดจ้ะพี่น้องจ้าก็เป็น คลิปที่เก็บอัน สะสมเรื่อยๆแล้วจ้ะก็ก็เป็นคลิปที่อิวอันได้เก็บเห็ดหลังเลิกงานเนาะจ้ะพี่น้องจ้าแล้วก็ ก็ได้ ปฏิปตี เป็น บ่คักบ่คืออิวก็เลยบ่ได้ถ่ายคักจ้ะอัน ก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆ อืม พี่น้องจ๋าคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่อิวพาพี่น้องเดี๋ยวจะไปชมสวนแล้วก็พาพี่น้องอันไปเก็บเห็ด
ได้มาลองแกงเห็ดมันปูเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องจ๋ากะแซ่บจ้ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้อิ๋วกะต้องขอขอบคุณพี่น้องเด้อจ้าที่เข้ามารับชมแล้วก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันเนาะให้พี่น้องทุกคนรักษาสุขภาพเด้อจ้าคลิปนี้อิ๋วกะต้องขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อจ้าพอดีแบตเบิดก่อนจ้ะพี่น้องจ๋าก็เลยเป็นภาพตัดเนาะแต่กะคลิปหน้าพี่น้องจ๋าเฮามาพ้อกันใหม่จ้าสวัสดีจ้า